เอาสีสีอะไรครับ สีสีเขียวแล้วกันนะอ่า ไหนนี่มันคืออะไรวะ เฮ้ยมันคือมีด ประประเออ โอเค อ่ะเริ่มกันเลยนะฮะ
ขุดไม่ได้นะ
โอ้ยเกมอะไรเนี่ย เอ็ด เฮ้ย สีเขียวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหตกใจเมื่อกี้ไปอยู่สีฟ้า
สีเขียวเขียว
อยู่สีอะไรเนี่ยจอม
เขียวเขียว
ไหนไม่เห็นชื่อเลย ไหนฟ้า
มามาแล้ว
ไหน
เขียว
นาย เออ เห็นแล้ว โอเค โอ้ย เป็นไงด่านนี้มันต้องเลือกสีเขียว
นะเดี๋ยวคุณจะได้ไม่ต้องยิงผม
บอกแล้วเซนส์มันบอก
โอ้ต้นไม้
เราจะกลมกลืนกับต้นไม้มากเมื่อกี้
เฮ้ยสีเขียวสีน้ำเงินป้าบ
อุ้ย
เรียบร้อยไปตัวหนึ่งอ่ะได้ตัวหนึ่ง
นี่ จอมโหดอะเฮ้ย
โอ้ขึ้นที่หนึ่งเลยได้ยิงตัวหนึ่ง
เมฟอะอุ้ย ว่ายน้ำ เป็นทหารต้องอึด
อยู่ข้างบนดีกว่า
อุ้ย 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 ยิงอะไรกันวะ อุ้ย สะพานล่วง ตูมกระจาย เกิดโกโก้คัน อุ้ย แม่งยิงอะไรกัน โอ้ด่านนี้ไม่มีค่อยมีค่อยมีภูเขาเลยอะ เอ้ย
มีอันนี้เปิดโล่งอะ
คืออะไรอะคือกล่องอะไรอะ โอ้ เดินทะลุได้อีก งง
อยู่ไหนเอ่ย
ไม่รู้ตอนนี้อยู่อยู่สะพานนะ เป็นสะพานผมอยู่ เออเขาเรียกว่าอะไรหัวสะพานนะ เฮ้ย เจอแล้วตัวนึง เฮ้ย อู้ยังไม่ทันยิงเลยแม่งเลย
เอา
ดูมัน มันยิงหัวเลยอ่ะโห
โอ้โหมันเล่นของหนัก
เดี๋ยวก่อนต้อง setting เปิดเสียงสักหน่อยครับ
โอ้โอ้
โอ้ย โอเค
โอ้ยโอ้โหมันเล่น อาร์ พี จี ยิงใส่
เออโอเค ด่าน โอเค ไปกันเลย เอ้ย ยิงอะไรกันวะ โอ้เรา โอ้ย ยิงอะไรกัน อุ้ย เฮ้ย จอม เราอยู่ข้างหลังนาย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตกเลย
ใช้ที่ขุดเฉยเลย
ตายด้วยเลย
ควักที่ขุดมา งงเว้ย เฮ้ย ทำไมเราต้องมาอยู่ฝั่งที่มัน จะแพ้ตลอดเลยวะ
คนบินหนีไปแล้วอะ
ดู สีเขียวได้สกอร์ศูนย์เองครับ
ตาย อยู่ไหน
อะไรของมันวะเนี่ย อ้าว บึ้มกันหมดกระจายตายหมด ดีจริงๆ เอ้ย ใครวะ
เขาเห็นวีแล้ววีหมอบทำไมนั่งย่อ
นั่งยิงอยู่ เป็น sniper ที่ดีต้องนั่งยองครับ แงะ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 
เฮ้ยเห็นเห็นป้าบเรียบร้อยโอ้ยอ้าวโดนใครยิงอีก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย จอมแม่งโหดว่ะ
ไปเอาคือ
ตอนนี้ยังเดินเล่นอยู่เลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พอยิงปุ๊บมันยิงสวนอ่ะ
ใครวะ เมื่อกี้เห็นนะ อะไรมันปิ๊บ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 วะ มันต้องมีระเบิดแอบ เฮ้ย ใครวะ โอ้
มุมนี้
ยิงไม่โดนอ่ะ มัน มันวางระเบิดอ่ะ เขาเห็นตัวหนึ่งอ่ะ แต่เขายิงมันไม่โดนอ่ะ ขนาดนี้ โอ้ กากเอง อะไรมันเสียงปิดปิดวะเนี่ย กลัวเนี่ย นั่น อ้าว อ้าว บิน บินข้าม อ้าว มั่ว มั่ว อ้าว บึ้ม กระจาย ไม่ตายด้วย อ้าว วิ่งไปไหนแล้ว อ้าว
เอาวีไปหลบหลัง
อ้าว มาแล้ว เออ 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 เออ
อ่า
โอ้ไม่ไหวแล้ว มัน มันเล่นสไนไม่ได้แล้ว โอ้มันต้องปืนกลแล้วครับ อ่ะ หน่วยบิน โอ้ เท่เบย
Marksman in the field.
เอ้ย มันต้องมี jetpack แล้ว อุ๊ เอ้า เกิดมาตายเฉย
เดี๋ยวหน่วยบินก็โดนสอยอ่ะ
ลบหนึ่งเบยเปลี่ยน
อืมโอ้ยโอ้ย
ยังไม่ได้ฆ่า อ้าว
อุตส่าห์หลบหลังต้นไม้แล้ว
อ้าวบึ้มหมด อะไรแม่งวะ
บุกแล้วมันบุกแล้ว
โอ้ย บิน บิน แล้วเลือดมันจะลดปะวะเนี่ย โอ้ย ไม่ โอ้โห มันบินยังไงวะ
ค้างกด spacebar ค้าง
เฮ้ย
ยิงยังไง
อุ้ย อะไรวะ ยังไม่ได้ฆ่าเบยอะไรของมันวะเนี่ย
ใครมาขุดอะไรตรงนี้โอ๊ย
รู้สึกจะเล่นสายไหนก็ไม่รุ่งเลยเนี่ย เล่นไม่เป็นเนี่ย
เอาวีวิ่งผ่านหน้าเข้าไป
โอ้ย เจอตึมเลยตรงนู้น ยิงมั่วไว้ก่อนนะครับ ผมเชื่อมันต้องโดนสักนัด
ใครบินผ่านเลย
โอ้ย ใช้เจ็ตแพ็กแล้วมันพุ่งขึ้นอย่างเดียวอ่ะ ไหนวะ ยิงอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมาช่วยเขายิงหน่อยต้นไม้
เฮ้ย ใครวะ ใคร นี่ อุ้ย ได้ฆ่าตัวหนึ่งอ่ะ ขนาดนี้ โอ้ย มัน มันกำลังสร้างเกราะป้องกันของมันอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปยึดแทบ เราต้องไปสู่ทาง เอ้ย ใครวะ อืมยิงไม่โดนอ่ะ
มีคนมายึดอ่ะ
อ
โอ๊ยหืมื
ม
มองไม่ทันหันไปเจอพอดีเลย
ไอ้ไดฮะ เออเย่ ฆ่าได้แล้วเยี่ยมเป็นไงโอ้โหเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยยิงยิงเหรอยิงยิงยิงมั่งยิงมั่ง นี่หลบบิดตายอุ้ยเออ ตายเองวะเนี่ยฆ่าตัวเองตายครับ <laughs> บินสูงมันเดี๋ยวก่อนนะ มันต้องเปลี่ยนของก่อน เครื่องบินมันบินยังไงอะ
อ้าวนี่ไงอ้าววีอยู่นี่เองเอาลงไปไหน
เครื่องบินมันบินยังไงอะ
รอได้ดิ เจ็ตไอ้ jet jetpack กับมันเป็น
เจ็ต
jetpack ไม่ใช่เครื่องบิน
โอ้ยโอ้ย
jetpack มัน spacebar ค้างอ่ะ
เราบินอ่ะบินใช้ไงโอ้โหเลือดเลือดจะหมดแล้วโดดลงมา
บินไม่รู้เขาบินต้องเลือกอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
รู้แล้วมันวิธีบินยังไงครับ อ้าวกำ เสียงอะไรก้องแกง
โอ้ยใครยิง ไอ้โรคจิต แล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
จะตายแล้วหาอะไรเก็บก่อน
เยี่ยมไม่ได้ฆ่า เสียใจด้วยเพื่อน เออ Monster Game อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยอู้ อะไรวะเนี่ย สกอร์ศูนย์นะเมื่อกี้เปลี่ยน jet เปลี่ยน jetpack เป็นในนั่นน่ะ สกอร์จากสองกลายเป็นศูนย์เลยครับ เอ้า ยังเป็น jetpack อยู่เลยอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวต้องฆ่าให้สกอร์มัน จะให้สกอร์มันขึ้นหนึ่งกันครับ พอเปลี่ยนมันจะได้กลายเป็นศูนย์แทน อ่ะ อู้ ยังไม่ทันอะไรเลยไม่รอแล้ว กดแล้ว เปลี่ยนเป็นอะไรดีเนี่ย
เอาไป
นี่แหละ
ตายยังวะเนี่ย
โอ้มันต้องปืนกลเนี่ย
โอ้ยมีคนยิงจึก
อ้าว ยังไม่ได้กดเลยอ่ะยังไม่ได้กดเลือกเลย
เห็นเต็มเลยตอนนี้ เล่นสไนดีไหมเนี่ย
อ๋อเจ๊เอ้ย ยังไม่ได้ทันในนั่นเลยโอ้โห มันเหลือกี่วินาทีวะเนี่ยทำไมทำไมคราวนี้มันไม่ขึ้นนาทีแล้วอ่ะอ๋อขึ้นโอ้อีกสิบเจ็ดนาที เฮ้ยพระเจ้า ดูกันยาวเลย ดูไปเบย มัน มันคือ Minecraft FPS ครับ แกตลิงนะเว้ย เฮ้ยใครวะใคร นี่เป็นไง โอ้ฆ่าได้แล้ว โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด ใจเย็นลูก มันต้องกดคลิกคลิกขวารอหมุนหมุนรอครับแล้วเจอเราก็ยิงมันยิงยิง ยิงยิงมันยิงมัน
เอา โอ้ยใครยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงสวน
เจอทางนี่ละ
อุ้ยอุ้ยใครยิงเออ
มาโอ้ยบึ้มเลย
ใครมันยิงวะ
คอมเขาบึ้มพังเลย
เดี๋ยวนะครับ
ยิงตั้งนานแล้วใครมันขุดดินอยู่ตรงนี้วะ
โอ้คุณจอมเขาฆ่าไปทั้งสามตัว สกอร์สามได้เปลี่ยนมั้งมะเนี่ย
ใครเขาเปลี่ยนไปรอบนึง
เขาเปลี่ยนไปสองสามรอบแล้วนี่
โอ้ที่เขาโดดขึ้นมา
ต้องตายนี่ฆ่าไปได้อีกตัวแล้วครับโอ้โหหล่อเบย หล่อจุงเบยอ่ะ ไหนไหนไหนอยู่ไหนอยู่นู่นอยู่นู่นอ่ะเอออะไรอีกวะ มันสไนมันโหดจังฝั่งมัน ยิงหัวโดนหนหัวตลอดเลย อ่ะมา เราจะเล่นมั่งแหละ มันต้องกดหมุนรอครับ ไม่หมุนแล้วเพื่อน ปืนพังแล้ว อ๋อนี่หมุนอยู่เนี่ย เสียงหายไปไหนอ่ะ เสียงมันเบาๆจุงเบย อุ้ย อุ้ย ทำไมมันโหดจังวะสไนอ่ะ ดูฝั่งมันที่หนึ่งฆ่าสิบเจ็ดตัว สกอร์สิบเจ็ด อาจจะฆ่าเยอะกว่านั้นก็ได้ ใครมันบินข้ามหัวอีกแล้ววะ โอ้ย กินมะม่วงเพื่อ อ๋อ พูดไม่ได้ อืม
เอ้ยใครมันขุดอีกแล้ว
รู้สึกรำคาญเสียงปืน รอสู้มันครับเอ้ย นี่ ยิงต้นไม้หัก อุ้ยแลกกันฆ่าครับ มันยิงโดนหัวผมยิงมันตายโอ้โหหล่อเบย อะ ไง โอ้ อุ้ย โอ้ยสกอร์สองแล้ว อีกนิดเดียวนั้น สรุปไอ้กล่องน้ำคืออะไรวะ โอ้เห็น เห็นน้ำเป็นสีมัน นี่มันต้องมีป้อมอะ ป้อมที่ดี ต้องประมาณนี้ครับ กดนั่งนะ
โอสกอร์ลดเลยเหรอ
อุ้ย ยิงห่วยแล้วคนเดิม
เขาเปลี่ยนสายผมสกอร์ลดเลย
สกอร์ เออใช่ไง ถ้าไม่เปลี่ยนนี่เขาว่าคงสกอร์ประมาณสี่แล้ว
เออเขาก็เหลือสองแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปสองรอบแล้วเนี่ย
เขาเปลี่ยนไปสองรอบเหมือนกันเนี่ยเปลี่ยน
เฮ้ยทำไมด้วย
สไนกลายเป็นเอ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆอุ้ยอะไรอีกวะไอคนเดิมอีกแล้วมันจะเม็ดไปไหนวะ ตีมันต้องล้างแค้นครับ เป็นการ
Let's see them survive this.
ให้ ให้ทหารผู้เสียสละเขาตายตาแหลบครับ <laughs> ตายตาแหลบตายตาหลับเออ นะ โดนโดน ยิง นี่มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น กระสุนเราเยอะอย่าไปห่วงยิงยิงมันให้หมด
โอ้ยร่วงเลือดเต็ม ยิงมัน
อุ้ยมันจะแม่นไปไหน จะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
They won't get.
เดี๋ยวว่าแก อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงวะ อุ้ย โอ้โหโดนสไนบวกไอ้นั่นโดน <laughs> เพื่อนโดน อะไรวะโดนยิงปืน แบบ ปืนอะไรไม่รู้อะช่างมันเถอะ
No.
อืมอยู่ป้อม
ยิงพังไว้ก่อนเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย อุ้ย ฆ่ามันได้ปะวะได้ด้วยแลกกันฆ่าอีกแล้วนะนี้ อ่าขึ้นเป็นที่สี่แล้วตอนนี้นะ โอ้โห ดีนะมันไม่มีขึ้นเดท
โอ้ย
เออเป็นไรครับ
ใครยิง
คนนะคนคนคนหนึ่งนะ
โอ้ตั้งป้อมอยู่ดีอะ
ต้องตั้งป้อมนะ เป็นการป้องกันสกอร์ตอนนี้ไม่ห่วงไม่ไม่เอาเลยครับ โอ้โห ดูสไนทุกรอบทุกทิศทางเลยครับ ยิงโดนหัวกูจังเลย โอ้ มันเหมือนเวิร์มเลยอะ
โอ้ย
เวลาตายยังมีป้อมยิงด้วย อ๋อเก็บกระสุนมาได้ด้วย
ไปตรงอื่นแล้วตรงนี้ไม่ได้อะ
อ่ามีป้อมแล้วเป็นไง โดเดี๋ยวก่อน ขอเติมแต่ง ยืน มา โอ้ยทำไมมันเว้นอย่างนี้นี่ โอ้ย ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วโอ้ยทำไมระเบิดมันระเบิดเร็วจังวะ นี่ไอ้ไดฮาร์ดมันจะหลบเหรอ ยิงมั่วแล้วตอนนี้ โอ้ยโอ้ยมันยิงเว้ย มันมันสู้ครับ สู้แล้วก็ต้องสู้กลับครับ กันตูดไว้ เดี๋ยวมันยิงโดนขา อ่าเอาเดียวดี โต ไม่รู้แล้วเล่นกับใคร เล่นกับคนที่กากนะเว้ย อยู่ไหนวะ อะ อะอะอะ จอมอยู่ไหนเนี่ย จอม
หืม
อยู่ไหน
อยู่บนต้นไม้
โอ้เห็นเลย ฉะนั้นเราจะช่วยคุณจอมครับ
ไหนอะคุณอยู่อ๋ออยู่ในอ๋อใกล้ๆใช่ไหม
ช่วยคุณจอมครับ
โอ้โหคนยิงตกเอ้ยเดี๋ยวตก
<laughs> เอ้ย เท่เท่เท่
ไม่อยากตก
เราช่วยคุณจอมนะเราจะมาช่วยคุณจอมเขาลงต้นไม้ไม่เป็นครับ
เอ้ยเดี๋ยวตก ยิงปืนกลเลย ยิงปืนเอ้ยมีเพื่อนมาด้วย
เฮ้ย เราเฮ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
หันไปยิงแล้วคุณ ยิงต้นไม้โอ้
เนี่ยมันคือ minecraft FPS ครับ
ร่วงไป ด้วย
จอมอยู่ไหนเนี่ยเกิดใหม่ยัง
เกิดใหม่เนี่ย
เฮ้ย เห็นแล้ว
ตายซะ เห็นแล้ว ว่ายิงระเบิด เห็นยิงทำไมมันไม่ตายอ่ะ
โอ้โห ไม่น่ายืนนิ่งเบย จอมอยู่ไหนวะ โอ้ยตอนนี้ตกมาที่ห้าแล้วอะ
ต้นไม้เห็นเห็นแล้ว
ตกมาที่ห้าแล้วอะไม่ยอมไม่ยอม
ไม่เด่น
ยอมไม่ได้ ไข่มันกองแกงกองแกงมันจะสร้างเอ้ย เฮ้ยนี่มันสีฟ้านี่หว่า
เออได้ยินเหมือนกัน ฮะ
ตายซะเถอะ ตายเอ้ยมันมันสีฟ้ามันมากองแกงกองแกงอยู่ที่อยู่ที่ฝั่งเราเนี่ย โอ้ดีนะคะเอ้ยโอ้ยมันมาเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะข้างข้างซ้ายจอม
เรียบร้อย
ข้างซ้ายมีอยู่สองคน มีหน่วยระเบิดกับเครื่องบินน่ะ ข้างซ้ายข้างซ้าย
อ๋อซ้ายเห็นแล้วด้วยอ่ะ
ข้างซ้ายเร็วรีบวิ่งไป
โอ้ยอยู่นี่นี่เอง
เราต้องไปช่วย
โอ้เป็น เป็นสไน
มายึดเหรอมายึดเหรอนี่นี่เป็นไง ตายตายดิไม่ตายวะ ตายดิวะ
ยิง
เออตายเป็นไงโอ้
ตายยัง
มันมีหลายตัว
เป็นช้าเออไม่ใช่เป็นสไนอ่ะ
ไหนวะ หายไปไหนกันหมด หายไปไหนกันหมดวะ
โดนยิงตูดอะวิ่งมาแถว
เอ้าเอ้ยจอ มันอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อุ้ยจอมมันอยู่นี่ไอตัวบินไอตัวบินมาแล้วมาแล้ว
เห็น เห็นแต่ยิงไม่ได้โอ้ยโอ้ยเป็น
ยิง <laughs> ควักปืนพกออกมาดิปืนพก
มันชอบฟาดหัวเขา โอ้มันเอาติดติดป้อมโอ้ยมันติดป้อม
โอ้โห โอ้โห
เอายังไม่ตายนี่หว่าเอา
ใครยังไม่ตาย
โอ้คิดว่าตายแล้วปรากฏยังไม่ตาย
เอ้ยตายแล้วเยี่ยม โอ้มันอึดแท้ มันฆ่าไปถึงสองตัวด้วยกัน อยู่ไหนอีกวะ สีฟ้ามันเริ่มบุกบุกเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
ฟ้าคะแนนสองพันนะ
โอ้ยไปเล่นคิวฟอร์อะ โอ้ยรำคาญว่ะ เอาเลือดลดมางั้น
แข่งมาเลย
เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ยโดดยิงมันจะตายไหมเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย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 เติมทุนก่อนนะครับ น้อง แปะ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 เฮ้ย เยี่ยม มีทางไปด้วย
เปิดที่ยิงดีกว่า
โอ้เราจะไปเข้าไปตุ๋ยมันครับ ฉะนั้นเราต้องเตรียมปืนกล ใครไม่ขุดไว้ เฮ้ยมันมาแล้ว
เห็นเห็นยิงยิง อ่ะ นี่ไงนี่ไง ไม่ตายมันอยู่ไกลเกินเอาโห
เฮ้ยมันเห็นผมแล้ว ผมต้องหนีแล้วหัวหน้า ตอนนี้ผมจะตายแล้วเลือดเหลือปิดนึง เฮ้ย นี่มันศพเพื่อน
โอ้ย ใครยิงปืนกลนะ
ขุด มันคือ ดูยังไงมันก็คือ Minecraft FPS เฮ้ยใครมันกองแก๊งอีกแล้ววะ
อืม
ได้ยิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มัน <laughs> จะขึ้นยังไงวะเนี่ย
แล้วไอ้นี่มาบินอยู่ข้างในจะตายลงมาลวกมา อย่าโยนระเบิดทีนี้โยนระเบิดทำไม
โอ้ย จะขึ้น
ก็จะขึ้นยังไงอ่ะ
จะขึ้นอ่ะมันสูงอ่ะ
เห็นเห็นรูที่เขาล่วงไหมเนี่ย
ใครมันกองแกงกองแกง
มันมีไอ้สีเขียวขุดอยู่ข้างล่างเนี่ยไอ้ตัวบินอ่ะมันบินไม่ขึ้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
มันก็เลยมาขุดแทนไอ้ตรงรูรูที่เกิดอ่ะข้างบนอ่ะ
ข้างบนเลยเหรอ
เห็นใช่ปะเห็นปะ
โว้
ตรงบันไดอ่ะจะมีรูนึงอ่ะ
รูเบลเลอร์เลย
นั่นแหละร่วงมาลึกมากเลย
เอ้าเอาตายเบย
สีเขียวมันขุดอยู่อะ
เอาเฮ้ย สีฟ้ามันขึ้นไปแล้ว มันขึ้นไปแล้ว เอาเพื่อนมันช่วยอ่ะ ดูมัน ดูมัน <laughs> พ่นใหญ่เลย snowball snow block ก็ได้พูดผิด มันอยู่ข้างบนน่ะ จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างบนจอมบนบันได
โอ้ขุดมาตั้งนานออกมาข้างนอก อยู่แค่ในป่านี่เอง
เห็นใครวับแวบ
ไหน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  จะตายแล้วมีเลือดไหม ตกลงไปร่วงเมื่อกี้ มันขุดหลุมดักไว้
อุ้ยอุ้ยมันต้อง movement
นั่นไง ใคร
movement ก่อน movement
วางระเบิดอ่ะ
อ้าวนั่นเพื่อนนี่ว่ะ มันอยู่ไหน ไอคนที่มันขึ้นมาเนี่ย โอ้ย
โอ้ยอยู่นี่เอง
เอาจอ เรามาแอบกันในนี้ดีกว่านะ
เขาไปล่วงตรงนู้นอ่ะเอ้ยรูนี้แหละรูนี้เปล่าไม่รู้ อย่าล่วงไปลึกมากเลย
โอ้
อ้าว โอ้ยังไม่ตกเหลืออีกนิดนึง
โห ช่วยพี่ขึ้นไปด้วยน้อง
โอ้เดี๋ยวสร้างบล็อกให้อ้าว เขาสร้างเองก็ได้มันไม่ยากโอ้ยอย่ายิงเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงโอ้
มันยังจะขึ้นมาได้อีกเฮ้ยไม่ขึ้นเว้ยอย่าบอก เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย ไปไปข้างเลย
หายไปไหนแล้ววะ
อยู่เลย
เฮ้ย
สร้างบล็อกเองเลย
ลงมา เราเล่นอะไรกันวันนี้
เอ้ยสีน้ำเงิน โอ้ยมันหลบมันหลบเอ้ยมันหลบรูเจอแล้ว
ไหน มันหลบวะมันหลบมันหลบจะจะ
โอ้ยมันโอ้ยเข้ามาเร็วยิงกาดอะไรตรงเนี้ย
เฮ้ยหลบอ่ะโอ้ยโอ้ย
มันอยู่ในรูนะ
ตอนนี้ล่วงมาในรูเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเขามาเก็บคืนก็ได้ โอ้มันขุดดินลงไปแล้วอะ
จากนั้น เราจะเป็นหน่วยกู้ภัยไปช่วยจอม ไปกู้ศพจอมมา ใครมันบัง เฮ้ยใครวะ ตกใจตกใจเสียงตัวเอง ให้ตายสิซาร่า ใครมันยิงอะไร กองแกงกองแกง
สีน้ำเงินมันขุดอยู่ข้างในกองแกงอะ
เฮ้ย กูอุตส่าห์ขึ้นมาได้แล้วนะเนี่ย
โอ้กลับมาได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยใครมัน ขุด โปะอะไรไว้นักหนาเนี่ยเฮ้ยเห็นแล้ว
ข้างในสีน้ำเงินอะ
เห็นแล้ว
อะไรยิงมันเลย
มันวิ่งไปแล้ว
โอ้ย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 ล่วง
โอ้ย
โอ้ยขึ้นขึ้น
โอ้ยมีกระตุกด้วย
โอ้ยขึ้นได้แล้ว ไหนไหนไหน
มันอยู่นู่นนะครับตรงต้นไม้ครับ ไปไหนแล้ววะ อุ้ยล่วงเลย ใครมันปาระเบิดวะ
ไปทำอะไร กุ้งเลย
เฮ้ยเห็นแล้ว อ้าวเพื่อนนี่ว่ะเวรกรรม สงสัยฆ่าไปแล้วมั้ง เฮ้ย ใครอะ ใครอ่ะ
ได้เป็นเจโอ้ยเอ้ย
ใครอ่ะ
ผ่านหน้าเลย
ใครอ่ะนั่นแหละใครเขากำลังไล่ยิงมันอยู่
ภาพ แล้วเอ้ยลงไปเก็บดิข้างล่างอะลงข้างล่างอะ
อยู่ไหน
ลงห้องพังอีกโอ้ย
อยู่ไหน
มันยืน น่าลงแล้วลงแล้ว
ตายเยี่ยมไอซีรีส์ฟอยอย่าบังสิ
โอ้แม่งเดินผ่านหน้าเขาเฉยเลย
นี่ก็เขาไล่ยิงมันมาตั้งแต่อยู่ในบันไดอ่ะ แล้วมันก็ขุดหลุมหนีมาเรื่อยๆอ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อใช่นะโอ้แพ้ <laughs> โอ้แพ้
ทีมเราก็แพ้อย่างราบคาบนะครับตบมือครับ เย่ บ๊ายบาย
Don't you know you just begun? Watch it, watch it, you like the man. Like it, like it, we can live it done. Kill the sound, here maybe alive. One.